สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AunZaTH Thailand นะครับ ก็ AunZaTH นะครับ วันนี้ก็อยู่กับระบบบันทึกรายการเบิกค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จุดประสงค์ที่ทำขึ้นมานะครับ ก็มีโจทย์จากลูกค้านะครับ ในการแจ้งเข้ามาอยากได้ระบบบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ ที่สามารถ บันทึกได้ แล้วก็ User แก้ไขลบหรือตรวจสถานะได้นะครับ แล้วก็มีแอดมินในการที่จะเป็นคนตรวจสอบ แล้วก็เป็นคนเปลี่ยนสถานะนะครับ ก็มาดูในส่วนของอ บันทึกรายการเบิกค่าใช้จ่ายหน้าแรกนี้นะครับ เป็นหน้า บันทึกข้อมูลลงไปสำหรับ User นะครับ แล้วก็จะมีในหน้าของอ สำหรับ User Login เข้าไปแก้ไขข้อมูลที่เคยบันทึกมาก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเลือกรายชื่อนะครับ ก็จะถูกดึงมาจาก ในส่วนของตัวเลือกหน้านี้นะครับ ก็จะดึงแถวแรกมาแสดงนะครับ แล้วก็จะมีรหัส ไอ ดี Password อยู่ของใครของมันนะครับ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปแก้ไขหลังจากมีการบันทึกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองบันทึกเป็นคมสันหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเป็นหมวดเครื่องดื่มแล้วกันนะครับ เลือกวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ยอดสมมติเข้าไปนะครับสองร้อยกันนะครับ แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพใบเสร็จแต่อันนี้จะเป็นสมมตินะครับ แล้วกดบันทึกไปครับ ครับ ก็ขึ้นข้อมูลว่าบันทึกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ alert แจ้งเตือนสำหรับแอดมินนะครับ ว่ามี user แจ้งเบิกมานะครับ รหัส ไอ ดี ของข้อมูลนะครับ เพื่อใช้ในการค้นหาที่สะดวกนะครับ หรือจะค้นหาเป็นชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆนะครับ แจ้งเตือนเข้าไปว่าเบิกอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเลือกเป็นคมสันหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แต่ว่าประเภทในการเลือกก็จะเป็นอื่นๆนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเลือกอื่นๆ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ว่าอื่นๆคืออะไรนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นค่ารถแล้วกันนะครับ ก็เลือกวันที่ปกติไปเลยนะครับ ก็ใส่ยอดที่เบิกนะครับ หมายเหตุขอแดดไปแล้วกันนะครับ แล้วก็แนบสลิปนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ระบบก็แจ้งเตือนเหมือนเดิมครับ user เบิก แล้วก็ในส่วนของประเภทเนี่ยก็จะเป็นอื่นๆ แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับค่ารถให้นะครับ จะได้รู้ว่าอื่นๆนี่คืออะไรนะครับ ในส่วนของหน้าบันทึกนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของค้นหาและแก้ไขสำหรับ user นะครับ รหัสที่ต้องการก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ผมลืมบอกนะครับ ในส่วนของตัวเลือกของประเภทเนี่ยก็จะถูกดึงมาจาก ในส่วนของชีตนี้นะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะครับ หากมีการเพิ่มก็ สามารถเพิ่มในชีตนี้ได้เลย ก็จะถูกดึงมา ในส่วนของตรงนี้ได้ ในส่วนของหน้าของค้นหาและแก้ไขสำหรับ user นะครับ ก็ทำการล็อกอินของตัวเองไปก่อนนะครับรหัส ตนเองเนาะที่มีแล้วแต่จะกำหนดนะครับ เมื่อผมกดล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะแสดงเนื้อหาของคนนั้นๆนะครับ เราจะแบ่งเป็นสามส่วน ก็เป็นส่วนบนก็จะเป็นชื่อนะครับ แล้วก็เป็นแดชบอร์ดนะครับคร่าวๆนะครับ แสดงยอดต่างๆ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลอยู่ด้านล่างเป็นตารางนะครับ ครับ เมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นก่อนเลยนะครับ ว่าสวัสดีนะครับ ชื่อของ user นั้นๆนะครับ ก็ในส่วนของแดชบอร์ดนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของยอดเงินและยอดเฉลี่ย ก็สถานะรอตรวจสอบนะครับ ไม่อนุมัติหรือว่าอนุมัตินะครับ ว่ามีเท่าไหร่แล้วก็ยอดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแดชบอร์ดคร่าวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตารางนะครับ ก็จะมีแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับ ค้นหาได้นะครับ หรือว่าจะกรองก็ได้นะครับ แต่ระบบเมื่อล็อกอินเข้ามาก็จะกรองที่ล่าสุดขึ้นไปอยู่ด้านบนให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีคำว่าใหม่ด้วยนะครับ อยู่ที่ไฟล์นะครับ ซึ่งคำว่าใหม่อยู่ที่ไฟล์หมายถึงว่ามีการอัปเดตข้อมูลเนี่ยเข้าไปใหม่ โดยมีรูปภาพไปด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นว่าอันนี้เมื่อเรามีการคลิกนะครับ คำว่าใหม่ก็จะหายไปนะครับ และทีนี้นะครับ เมื่อมีการคลิกที่ปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มแก้ไขนะครับ จะ copy ไอ ดี ไว้ก่อนนะครับ เพื่อใช้สำหรับในการค้นหา กรอบไว้ก่อน ค้นหา ไอ ดี นี้นะครับ ก็จะกรองเฉพาะ ไอ ดี นี้ขึ้นมาแสดง ก็จะลองแก้ไขข้อมูลนะครับ เปลี่ยนยอดเป็น ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าไม่ได้อัปโหลดไฟล์นะครับ ลองกดอัปเดตไปนะครับ เช่นเดิมครับ ก็จะมี Sweet Alert นะครับ แจ้งเตือนในของ แอดมินว่ามีการแก้ไขข้อมูลนะครับ จริงๆในการอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็จะมีการอัปเดตในสถานะที่เป็นว่าไม่ผ่านนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขไฟล์นั้นๆนะครับ แต่นี้แสดงให้ดูนะครับ ก็จะอัปเดตไปนะครับ สถานะยังเป็นรอตรวจสอบอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีแจ้งเตือนว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับ ว่าเพื่อให้แอดมินได้ทราบนะครับ ว่ามีการแก้ไขแล้วครับ ให้แอดมินเข้าไปอนุมัติตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ยอดก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟล์จะไม่มีคำว่าใหม่นะครับ จะขึ้นคำว่าใหม่เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการอัปโหลดไฟล์นะครับ สมมติผมเปลี่ยนไฟล์นะครับ เปลี่ยนเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ลองกดอัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าระบบจะค้นหา ไอ ดี เดิมมาให้นะครับ ก็คือถ้าหากเรามีการค้นหา ไอ ดี ไหนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะค้นหา ไอ ดี นั้นเมื่อรีเซ็ตหน้าจอให้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีคำว่าใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเรามีการอัปเดตไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในโฟลเดอร์นี้จะเป็นเก็บโฟลเดอร์ไฟล์หลักนะครับ เมื่อมีการอัปเดตหรือลบรูปนะครับ รูปจะถูกย้ายมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้แอดมินมาย้อนตรวจสอบได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลบลงถังขยะไปนะครับ ครับและทีนี้ สถานะรอตรวจสอบนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ กดดูได้ว่ามีแอดมินคอมเมนต์อะไรมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ สมมติอนุมัตินะครับ กดเข้าไปมีคอมเมนต์ไหมไม่มีอะไรนะครับ ในกรณีไม่อนุมัตินะครับถึงจะขึ้นนะเดี๋ยวลองดูนะครับไม่อนุมัติ นี่นะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ ก็สามารถดูได้แล้วก็ทำการแก้ไขได้นะครับ ตามที่แอดมินคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเมื่ออนุมัติแล้วนะครับ จะไม่สามารถกดลบหรือแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นสถานะรอตรวจสอบหรือว่าไม่อนุมัติก็สามารถลบแล้วก็อัปเดตเข้าไปใหม่ก็ได้นะครับ ในการกดลบก็กดทีหนึ่งแล้วก็กดยืนยันก็ข้อมูลก็จะถูกลบปกติครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของแอดมินกันนะครับแอดมินซูเปอร์ที่จะเป็นผู้ตรวจสอบสถานะเหล่านี้ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสถานะเหล่านี้นะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ ก็ฟังก์ชันของแอดมินจะถูกซ่อนไว้ในโลโก้ในตรงนี้นะครับทำการกด สี่ ครั้งนะครับ ภายใน สอง วินะครับ หน้าแอดมินก็แสดงมาครับ เรากดเข้าไปหน้าแอดมินนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินของสำหรับ User Admin นะครับ เช่นกันครับ หน้า Super Admin ก็จะคล้ายๆกับของ User เลย แต่ว่ามีหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนสถานะนะครับ ก็จะมีแดชบอร์ดยอดของทุกคนนะครับ มารวมไว้ในนี้เลยนี่นะครับ ก็จะมี หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ด้วยนะครับ ทุกข้อมูลของทุกคนนะครับ ที่จะขึ้นมานะครับ แอดมินก็มีหน้าที่นะครับ เข้ามาคลิกดูไฟล์นะครับ มีสมมติว่าถูกต้องนะครับ ก็กดคำสถานะตรงนี้เลยนะครับ แต่สำหรับแอดมินจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีให้ทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ ถ้าเกิดกรณีนะครับ ไม่อนุมัตินะครับเดี๋ยวผมลอง กดค้นหาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ดูได้ง่าย ผมลองเปลี่ยนสถานะนะครับ เป็น ไม่อนุมัติแล้วกันนะครับ เนื่องจาก กรอกข้อมูล ผิด ประเภทนะครับ กรุณา แก้ไขอ่า นี้ก็จะเป็น ผู้แอดมินผู้ที่จะตรวจสอบนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลนะครับ เพื่อที่จะให้ user ไปแก้ไขแล้วก็อัปเดตใหม่ครั้งนึง แล้วกดอัปเดตไปนะครับ สถานะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไม่อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ในกรณีที่ อนุมัติก็จะเป็นสีเขียวนี่นะเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ทีนี้ลองไปดูของหน้า user นะครับ กดอีกสี่ครั้งนะครับ หน้า user ก็จะกลับมา ก็รหัสมาค้นหาดูนะครับ ไม่พบนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่เราไม่อนุมัติเมื่อกี้นะเป็นของ อีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ของคมสันหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับเราก็กด log out ไปก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นของ คมสันหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ก็จะขึ้นแล้วครับคุณคมสันหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ ค้นที่เรามีการค้นหาไว้เมื่อกี้เนี่ยขึ้นแล้ว เป็นไม่อนุมัติเพราะอะไรเราก็กดดูได้ กรอกข้อมูลมาผิดประเภทกรุณาแก้ไข ก็ user ก็มีหน้าที่นะครับแก้ไขเลย ก็เป็นการเลือกประเภทใหม่เข้าไปนะครับให้มันถูกต้องอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะโชว์แค่ข้อมูลของคุณคมสันหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้วก็แดชบอร์ดก็จะแสดงคำนวณโดยการนะครับดึง Data Table เนี่ยนะครับเข้าไปแสดงนะครับไม่ได้ดึงมาจาก ฐานข้อมูล Data นี้นะครับอันนี้คือฐานข้อมูลเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันก็คือสามารถทำงานใน โทรศัพท์ได้นะครับก็ กรณีเป็นนี่นะครับเป็นหน้าจอเล็กก็จะแสดงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะย่อขนาดตามไซส์ขนาดของโทรศัพท์นะครับ ในหน้านี้ก็เช่นกันครับ รูปแบบของตารางก็จะถูกบีบให้มาเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ข้อมูลจะถูกบีบเช่นกันนะครับ ในกรณีที่ต้องการดูเพิ่มก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกนะครับข้อมูลก็จะถูกเรียง รูปแบบที่สวยงามของใครของมันนะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับทั้ง User Admin นะครับทุกโทรศัพท์นะครับในการรองรับ ก็หรือว่าจะเป็นหน้าจอ เอส ซี ก็รองรับเหมือนกันครับ ก็ระบบ บันทึก รายการเบิกค่าใช้จ่ายแล้วก็มีหน้าแก้ไขลบแล้วก็เปลี่ยนสถานะสำหรับแอดมินนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับหากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็จะแนบลิงก์ไลน์นะครับไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าใครต้องการได้ระบบอะไรนะครับก็สามารถติดต่อมาเสนอปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ